จัดเต็มท้ายปีเลือกขวดไหนก่อนดีไปดูกันครับ ผมพามาส่องบรรยากาศงานลดยกคลังโกดังไวน์ของ Italasia วันแรกคนก็เริ่มเยอะแล้ว เขามีเครื่องดื่มนำเข้าจากหลายประเทศ โซนนี้แรงดึงดูดเยอะ คนมุงเพราะอะไรเพื่อนๆดูเอานะครับ เจอพอดีไวน์แดงลาคิมาจากอิตาลี ตัวนี้จบยาวโน้ตของดอกลาเวนเดอร์ชัดเฟรเซเน่ sparkling จากสเปน dry สดชื่น ขวดหรูดูเท่ดีครับ โลโคโลแดงจากชิลี หนักแน่น balance ดี ตัวนี้ลองดูป้ายเอานะ มุมนี้มีมี่คิสจององุ่นมอสกาโตสายหวานยิ้มเลย บรรยากาศคึกคัก เหมือนคอไวน์สายเครื่องดื่มมารวมตัวกันที่นี่ครับ โซนสปิริตมีทั้งโซจู สาเก และอีกหลายสิ่งเลย มุมนี้หลายคนชอบมีเครื่องดื่มใหม่ๆ ให้ได้ test ตัวนี้รสใหม่มีทั้งมัทฉะ ชาไทย Zwiesel Glass นำเข้าจากเยอรมัน สวยถูกใจแล้วค่าตัวน่ารักด้วยนะครับ ข้างๆกันเป็นชีส cold cut ชิมก่อนได้ถ้าเน้นง่ายจัด cheese box อันนี้เข้ากับเทศกาล พาไปดูเครื่องดื่ม non-al บูธนี้กาแฟอิลลี่มีให้ test ด้วยนะ ผมชอบมาก ไซรัปโมแนงจากฝรั่งเศส สายชงสาย mix คลิกเลยครับ ดูถึงตรงนี้ปักหมุดเบสบอลแวร์เฮาส์ซอยกิ่งแก้ว 20 Italasia เขาเปิดคลังถึงวันอาทิตย์นี้ มัวแต่ save เดี๋ยวไม่ทันจะไปกับใครแชร์เลยครับ